สวัสดีครับวันนี้พบกับผมช่อง i9 Channel นะครับหรือว่า i9 นะครับวันนี้ครับผมอยู่กับพี่วิทย์นะครับชื่อช่อง
Big Muscle Go Away ครับ
โอเคครับวันนี้ครับผมจะมาท้าพี่วิทย์นะครับคือมันเคยมี challenge อยู่ challenge หนึ่งเขาบอกว่าคนเราอ่ะไม่สามารถกินขนมปังแผ่นหนึ่งนะ
ครับ
ภายใน30วิ
เอ้ผมก็ไม่เคยลองแต่ผมว่าผมกินไวนะ
นะเอาลองดูเอาลองดูเอา
30 วิอ่ะ
30วิในแผ่นหนึ่งนะ
อ่าฮะ
เอาพี่ลองอ่ะกินหมดหรือเปล่า
โค้ชนายเคยลองไหม
ผมเคยลองแล้วกินไม่หมด
เหรอ
ใช่เอา30วินะ โอเค30วินะมา
หนึ่งแผ่น
โอเคอย่าผมจับเวลานะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนับเวลาแป๊บนึง โอเคเริ่ม ครับโอเค30วินะ30วินะเอ้ย เอ้ย อู้เร็วเว้ยเร็วนะต้องหมดเลยนะต้องหมดในอ้าปากเลยนะหมด ผ่านไปแล้ว10วิ ไหวหรือเปล่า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  ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า เป็นไงเป็นไง
ติดคอ
แบบผ่านไปแล้ว20วิ เอาแล้ว หนึ่ง
ติดปาก
หมดเวลาครับผมเป็นไง
ติดคอ
เป็นไงพี่
ติดคอ
ไม่หมดจริงๆเลย
ขนาดผมลดมันจะกลมให้มันเล็กลงนะ เต็มปากเลย
โคตรเดี๋ยวเลย
มันเป็นเหนียวอยู่ในคออ่ะ ยากยากยาก
ยากแต่ถ้าเกิดมีน้ำกินเร็ว
ถ้าน้ำดื่มได้อยู่
ใช่เห็นไหมครับ
หรือติดคอ
คือว่าแบ่งคนเราไม่ช่างคิดนะว่า30วิเราไม่สามารถกินขนมปังคือขนมปังมันแค่คำว่าขนมปังอ่ะ
เป็นไปได้ แผ่นบางๆอย่างเงี้ย
เราบางคนเราที่ไม่ได้จับเวลาเรากินได้ปุ๊บปั๊บปุ๊บพอมันมีเวลาปุ๊บเราเร่งกินไม่ได้เลยโอ้โห
ยังไม่หมดเลยเนี่ยไปบีบมันยิ่งเหนียวเลย
โอเคทุกคนก็ลองทำตามนะถ้าเกิดทำไม่ได้ก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับโอเค
ได้ไม่ได้ลองคอมเมนต์มาครับ
ครับถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ผมด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย